ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ขงเบ้งเล็งบอล มาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจเป็นประจำกันทุกวันครับ หก คู่ หก ทีมที่เราเอามาวิเคราะห์ทางหน้าช่องกันทุกวัน วันนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในตอตออาจจะดูหายไปหลายวันครับ เกิดปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อย ถ้าพี่น้องขงเบ้งคนไหนหาคลิปเราไม่เจอ ตอนนี้มีช่องทางสำรองครับ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์ เข้าไปกดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดการเจอกันในทุกๆวัน มาครับ มาลุยโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กัน คู่แรกขอไปเริ่มที่รายการคาราบาวคัพของอังกฤษ เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านหมาป่าวูฟแฮมตันเปิดสนามโมลินิวสเตเดียมพบกับขุนค้อนเวสต์แฮม คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งครึ่ง คู่นี้เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันทั้งคู่ครับ ตามตารางคะแนนครับวูฟอยู่อันดับที่ สิบเก้า ลงเตะไปแล้ว สอง นัด ปัจจุบันยังไม่มีแต้ม ส่วนเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ครับ เป็นบ๊วยของลีก ลงเตะไปแล้ว สอง นัดเท่ากัน ปัจจุบันยังไม่มีแต้ม มาดู head to head ที่เคยเจอกันมาใน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้ครับ เป็นเวสต์แฮมที่ดูดีกว่าครับชนะไป สาม ครั้ง ส่วนวูฟชนะไป สอง ครั้ง ในเกมล่าสุดครับเป็นวูฟเปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์มาดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของวูฟดูแย่ครับใน ห้า เกมแพ้รวด เกมล่าสุดออกไปเยือนบอร์นมัธแพ้กลับมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วน ห้า เกมของเวสต์แฮมครับผลงานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับเชลซีด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อห้าเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ครับเจ้าบ้านวูฟไม่มีรายงานตัวเจ็บและแบนครับตัวหลักคืนนี้วูฟจะได้ติโตโกเมสปราการหลังกัปตันทีมที่พ้นโทษแบนกลับมา ส่วนแดนกลางจะมีอังเดรส่วนแดนหน้าจะเป็นซาซาคาไลซิตครับส่วนความพร้อมทางเวสต์แฮมครับจะขาดตั้งแต่ตัวหลักหนึ่งราย ส่วนตัวหลักคืนนี้ครับจะมีจารอดโบเวนลูคัสปาเกตาส่วนแดนหน้าจะเป็นนิคลาสฟูคลุกครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านวูฟเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดสองห้า ในเกมลีกผลงานไม่ดีกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าหากเช็คจากฟอร์มในเวลานี้แล้วทางเวสต์แฮมจะดูดีกว่าเล็กน้อยเพราะมีตัวรุกดีๆอย่างจารอดโบเวนรวมถึงลูคัสปาเกตามองว่าอย่างน้อยในเกมคืนนี้ผลเสมอน่าจะเป็นอย่างแย่ที่สุดของเวสต์แฮมดูแล้วเชียร์ทางฝั่งขุนค้อนดูมีลุ้นมากกว่าครับขงเบ้งขอเล็งเวสต์แฮมเวสต์แฮมแจ่มเลย คู่ที่ สอง ของคาราบาวครับเป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านบอร์นมัธเปิดสนามวิตาลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าคู่นี้คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับและอยู่ในพรีเมียร์ลีกกันทั้งคู่ตามตารางเจ้าถิ่นบอร์นมัธอยู่อันดับที่ เก้า ครับลงเตะไปแล้ว สอง นัดทำไปได้ สาม แต้มส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ สิบเอ็ด ครับลงเตะไปแล้ว สอง เกมเท่ากันทำไปได้ สาม แต้มมาดู head to head ใน ห้า เกมที่เจอกันของคู่นี้ครับ head to head คู่นี้ใน ห้า ครั้งเบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่าครับชนะไปถึง สี่ ครั้งและเสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้งในเกมล่าสุดบอร์นมัธเปิดบ้านแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองมาดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของบอร์นมัธผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะวูฟด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วน ห้า เกมของเบรนท์ฟอร์ดผลงานชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ความพร้อมในเกมคืนนี้ครับทางเจ้าถิ่นบอร์นมัธจะยังขาดผู้เล่นตัวหลักสองรายครับที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนสามประสานในแนวรุกของบอร์นมัธก็พร้อมครับทั้งองตวนเซมินโยเบนโดกและจัสตินไคเวิร์ดส่วนหน้าเป้าจะเป็นอีวานิลสันครับมาดูทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างในเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดแต่ยังไม่มีโยฮันวิซ่าครับที่ยังเคลียร์ปัญหากันไม่จบในแดนกลางจะนำทัพโดยตัวเก๋าอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงเล่นร่วมกับแดงโกออตตารามิเกลดัมสกาดตัวรุกจะเป็นเควินชาเดและหน้าเป้าจะเป็นอีกอร์เตียโกครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านบอร์นมัธเหนือกว่าที่ ศูนย์จุด จุดห้า ฟอร์มในลีกของทั้งคู่ถือว่าใช้ได้ครับ สอง เกมเก็บไป สาม แต้ม แต่ในรายการนี้เป็นเกมฟุตบอลถ้วย ดังนั้นทีมเจ้าบ้านจะดูได้เปรียบกว่ามากอยู่แล้ว ถึง head to head ของบอร์นมัธจะดูไม่ค่อยดีก็ตามครับ เมื่อมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ด แต่ดูจากฟอร์มของตัวที่เด็ดอย่างอองตวนเซมิโยของเจ้าบ้านแล้ว น่าจะเป็นตัวที่ฝากความหวังได้ครับในเกมคืนนี้ขงเบ้งขอเล็งบอร์นมัธบอร์นมัธจัดเลยคู่ที่สามครับยังอยู่ที่คาราบาวครับเกมนี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านเบอร์ลี่เปิดสนามเทิร์ฟมัวรับการมาเยือนของแกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเบอร์ลี่ทีมในพรีเมียร์ลีกครับส่วนทางดาร์บี้เป็นทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพตามตารางอันดับตอนนี้เบอร์ลี่อยู่อันดับที่สิบลงเตะไปแล้วสองนัดทำไปได้สามแต้มส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้ลงเตะไปแล้วสามเกมในเดอะแชมเปี้ยนชิพปัจจุบันมีอยู่หนึ่งแต้มมาเช็ค head to head ที่เคยเจอกันมาในห้าเกมล่าสุดครับ head to head ในห้าเกมของคู่นี้เบอร์ลี่ดูดีกว่าครับชนะไปสองครั้งที่เหลือเสมอกันสามครั้งเกมล่าสุดเจอกันในเดอะแชมเปี้ยนชิพซีซั่นที่แล้วเล่นกันที่บ้านของดาร์บี้ครับเกมนั้นทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ มาดูฟอร์มห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของเบอร์ลี่ผลงานชนะหนึ่งแพ้สี่เกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ครับในพรีเมียร์ลีกด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ส่วนห้าเกมของดาร์บี้เคาน์ตี้ครับผลงานชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบริสตอลซิตี้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่ยังมีนักเตะเจ็บค้างสต็อกอยู่สามรายเกมนี้คาดว่าเบอร์ลี่เตรียม rotation ทีมครับประตูจะเป็นมาร์คไวท์แดนกลางมีอารอนแรมซี่ลงเล่นร่วมกับมาคัสเอ็ดเวิร์ดส่วนกองหน้าจะเป็นเซียนเฟรมมิงครับส่วนทางฝั่งแกะเขาเหล็กดาร์บี้ครับตัวเจ็บเพียบรวมๆแล้วกว่าแปดรายด้วยกันส่วนตัวหลักวันนี้ครับแดนกลางจะมีโจวอร์ดตัวรุกจะเป็นรีอาร์ตบริวสเตอร์ส่วนศูนย์หน้าจะเป็นคาร์ตันมอริสครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เบอร์ลี่เจ้าบ้านเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ คู่นี้ถ้าพูดถึงฟอร์มโดยปกติดาร์บี้เป็นรองเยอะอยู่แล้วแต่ท่าทางจะดูหนักกว่าเดิมเพราะดาร์บี้มีตัวเจ็บอยู่เยอะเหลือเกินเบอร์ลี่เพิ่งมีเกมที่ดีในบ้านครับกับซันเดอร์แลนด์ส่วนดาร์บี้ครับในสี่เกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะใครและแพ้ไปถึงสองเกมยังไงในเกมคืนนี้เจ้าบ้านก็ดูมีภาษีเยอะกว่าครับอย่างแย่ก็แค่เจ้ากันไปครับขงเบ้งขอเล็งเบอร์ลี่เบอร์ลี่ดีอยู่แล้ว คู่ที่สิบครับอีกหนึ่งคู่ของคาราบาวครับคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านแมวดำซันเดอร์แลนด์เปิดสนามสเตเดียมออฟไลท์รับการมาเยือนของฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าคู่นี้ห่างกันสองดิวิชั่นครับซันเดอร์แลนด์เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนฮัดเดอร์สฟิลด์ครับเป็นทีมจากลีกวันผลงานในตารางของคู่นี้ครับปัจจุบันซันเดอร์แลนด์อยู่ที่เจ็ดลงเตะไปแล้วสองนัดทำไปได้สามแต้มส่วนผลงานของฮัดเดอร์ฟิลด์ในลีกวันครับลงเตะไปแล้วห้านัดทำไปได้สิบสองแต้มปัจจุบันอยู่อันดับที่สองในตารางมาดูผลงานห้าเกมที่เคยเจอกันมาของคู่นี้ครับ Head to Head ในห้าครั้งของคู่นี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ดูดีกว่าครับเอาชนะไปได้สามครั้งซันเดอร์แลนด์ชนะหนึ่งครั้งและเสมอกันไปอีกหนึ่งครั้งเกมล่าสุดที่เจอกันเจอกันในเดอะแชมเปี้ยนชิพครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์มาเช็คฟอร์มห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของซันเดอร์แลนด์ผลงานชนะสองแพ้สามเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนเบอร์ลี่ครับแพ้กลับมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์มาดูห้าเกมของฮัดเดอร์ฟิลด์กันบ้างครับผลงานห้าเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะสตีฟเนชด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ความพร้อมในเกมคืนนี้ครับทางฝั่งแมวดำยังมีตัวเจ็บอยู่ถึงห้ารายเกมนี้เตรียม rotation ผู้เล่นบ้างครับส่วนตัวหลักในเกมคืนนี้ครับจะมีเซมดินตาบี้อีไลเซอร์มาเยนดาและซีมองอาดิงกราครับส่วนทางฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ครับเกมนี้พร้อมเต็มที่ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บและแบนเข้ามาตัวหลักคืนนี้ครับแดนกลางจะมีแดนนี่โวลเล่นคู่กับเดวิดชาคูมูตัวรุกจะเป็นคาเมรอนแอชเชีย รูเบน ลุสเคนและหน้าเป้าจะเป็นดอนชาลส์ครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมแมวดำเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ ซันเดอร์แลนด์เปิดตัวเกมแรกในเกมพรีเมียร์ลีกสวยงามครับโดยการเอาชนะเวสต์แฮมไปถึงสามลูกแต่เกมล่าสุดที่ออกไปเยือนเบอร์ลี่ก็โดนเบอร์ลี่ทุบกลับมาเช่นกันเกมนี้เจ้าบ้านแมวดำคงต้องหมุนผู้เล่นบ้างครับเพราะต้องไปโฟกัสในเกมลีกด้วยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มาแบบพร้อมกว่าดูแล้วถึงจะแพ้แต่คงแพ้ไม่น่าขาดครับดูจากฟอร์มในระยะหลังแล้วมีลุ้นยันเสมอได้เลยคู่นี้ขอเชียร์ไปทางทีมเยือนครับขงเบ้งขอเล็งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ฮัดเดอร์ฟิลด์ชิลเลย คู่ที่ ห้า ครับยกย้ายไปดูเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพย์ออฟเกมที่ สอง คู่ระหว่างเจ้าบ้านไครัลอัลมาตี้คืนนี้มาพบกับกลาสโกเซลติกคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ไครัลอัลมาตี้เป็นทีมจากประเทศคาซัคสถานครับส่วนเซลติกเป็นทีมจากประเทศสกอตแลนด์มาดูอันดับตามตารางของทั้งคู่กันก่อนครับเจ้าถิ่นไครัลอัลมาตี้ครับตามตารางอยู่อันดับที่ สาม ลงเตะไปแล้ว ยี่สิบ นัดทำไปได้ สี่สิบสาม แต้มส่วนเซลติกครับปัจจุบันเป็นอันดับที่หนึ่งในลีกลงเตะไปแล้ว สาม เกมทำไปได้ เก้า แต้มส่วนผลงานในเกมเลกแรกของคู่นี้ครับเกมแรกเล่นกันที่บ้านของเซลติกครับทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ มาดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของเจ้าบ้านไครัลอัลมาตี้ครับผลงานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับไครัลอัลมาตี้ครับด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ มาดูฟอร์ม ห้า เกมของเซลติกครับผลงานชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลิฟวิงสตันด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมเยือนเซลติกบุกมาเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ ในเกมแรกๆที่บ้านของกลาสโกเซลติกก็เป็นไปตามคาดเซลติกเป็นฝ่ายบุกแทบจะพับสนามแต่กลับหาโอกาสยิงประตูได้แค่ สาม ครั้งตลอดทั้งเกมทำให้ในเกมคืนนี้ครับทางเจ้าถิ่นกลับมาหวังสูงแน่นอนเชื่อว่าในเกมคืนนี้คงไม่ได้รับรอสวนอย่างเดียวครับคงต้องทำเกมบุกคุกคามเซลติกบ้างดูแล้วในเกมคืนนี้เจ้าบ้านน่าจะมีสิทธิ์ทำเซอร์ไพรส์ครับคงเบ้นขอเลงไครัลอัลมาตี้อัลมาตี้ดีกว่า คู่ที่ หก ครับ อีกหนึ่งคู่ของ ยู ซี แอล รอบเพลย์ออฟเกมที่ สอง คู่นี้เป็นคู่ของเจ้าบ้านสตรวมกราดเปิดบ้านพบกับโบโดกลิมคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีสองสตรวมกราดเป็นทีมจากประเทศออสเตรียครับส่วนทางโบโดกลิมทีมเยือนเป็นทีมจากประเทศนอร์เวย์ในตารางอันดับสตรวมกราดอยู่ที่ ห้า ครับลงเตะไปแล้ว สาม นัดทำไปได้ หก แต้มส่วนทางโบโดกลิมครับปัจจุบันเป็นอันดับที่ หนึ่ง ลงเตะไปแล้ว สิบเก้า นัดทำไปได้ สี่สิบสอง แต้มสำหรับผลงานในเกมเลกแรกของคู่นี้โบโดกลิมเปิดบ้านถล่มมาได้ก่อนด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ ศูนย์มาดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของสตรวมกราดครับผลงานชนะ สอง แพ้ สาม เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนโบโดกลิมแพ้กลับมาด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ส่วน ห้า เกมของโบโดกลิมฟอร์มสวยครับผลงาน ห้า เกมชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร ในเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เล่นกับสตรวมกราดครับเกมนั้นถล่มไป ห้าศูนย์ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขไม่มีเชียร์ฝั่งไหนก็ได้ ต้องบอกว่าผลของคู่นี้น่าจะจบตั้งแต่เกมแรกแล้วเพราะถ้าหากสตรวมกราดอยากเข้ารอบพวกเขาต้องยิงถึง หก ลูกในเกมนี้ดูแล้วในเกมคืนนี้ทางโบโดกลิมเล่นประคองตัวก็พอครับดูจากฟอร์มของโบโดกลิมแล้วยังไงเกมนี้ก็ยังดูไม่น่าแพ้คงเบ้งขอเล็งโบโดกลิมโบโดกลิมยิ้มได้และนี่คือ หก คู่ หก ทีมประจำวันนี้ครับที่เรามาวิเคราะห์ทางหน้าช่องคิดแบบไหนกันบ้างครับสำหรับ หก ทีมที่เราคัดมาให้กันในวันนี้ส่วนพี่น้องคนไหนที่ยังไม่หนำใจครับไปลุยต่อกันได้ที่ เอ็น วาย สองศูนย์สองสี่ มีแอดนำหน้าและใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดการเจอกันในครั้งถัดไปวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอทุกคนเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับแล้วพบกันใหม่กับขงเบ้ง เล็งบอล